คำว่าอธิปไตยของชาติเราหมายความว่าไงหมายความว่า เรามีผืนแผ่นดิน เรามีประชากร เรามีขอบเขตคันธสีมาเวลาคนไหน คนต่างชาติไม่ดีเราก็ขับไล่ออกไปได้ถูกไหม
ค่ะ
เรามีตมตรวจคนเข้าเมือง แต่ผมถามหน่อยในสภาวะที่มันเป็นไซเบอร์ คุณจะไปตรวจคนเข้าเมืองมันได้ไหมล่ะ traffic มันเข้าออกประเทศเราผ่าน ไอ เอส พี มาเข้าผ่านมือถือเราเนี่ยผ่านโอเปอเรเตอร์เนี่ย เราจะไปห้ามคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้อะไรเนี่ย เราจะมาตรวจคนเข้าเมืองเหมือนคนเข้าประเทศเราไม่ได้ถูกไหม
อืม
เพราะนั้นภัยบางอย่างมันอาจจะเข้ามาถึงห้องนอนของลูกผมก็ได้
ค่ะ
เอาง่ายๆแพลตฟอร์มโซเชียลตอนนี้
อืม
คุณก็พบว่ามีแพลตฟอร์มโฆษณาชวนเชื่อเยอะเลยใช่ไหมเป็นภัตตาคารปลอมรีสอร์ทปลอม ผมถามว่าคอนเทนต์เหล่านี้เราไปบอกให้แพลตฟอร์มเอาออกได้ไหม เขาบอก เอ ไอ ของเขาอะตรวจแล้วไม่ผิด Community Standard เขาโอ้โหฟังแล้วบอกมันจ่ายค่าโฆษณาเดือนเป็นล้านแล้ว
อืม
เอ ไอ มันก็มองไม่เห็นน่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคือของเราเวลาโพสอะไรที่ผิด Community Standard เขาเนี่ยเขาบล็อกเลยนะ
อืม
เขาบล็อกเลยเขาบอกว่า เอ ไอ เขาตรวจเจอ แต่ไอคอนเทนต์ชั่วร้ายที่มันหลอกเงินคนเราคนไทยเราโดนหลอกวันละร้อยล้านเนี่ย ทุกวันนี้มันก็ยังขึ้นมาทุกวันอย่างเงี้ย
อืมกลายเป็นภัยใกล้ตัวนะคะ
จะให้อธิบายว่าเอ ไอ ทำไมมันทำไมมันโง่จังกับคอนเทนต์ที่จ่ายเงินให้มันแล้วทำไมมันถึงฉลาดจังกับคอนเทนต์ที่มันไม่ได้เงินนึกออกไหมมันมีเรื่องธุรกิจ
อืมแสดงว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังใช่ไหมคะอาจารย์?
มีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ ซึ่งตรงนี้มันไม่มีหลักฐาน ที่ผมบอกว่ามันจะมา colonize ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยความหมายคือตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือสมัยอยุธยาอย่างเงี้ยถ้าเขาจะยึดกันเนี่ยเขาก็ยกกองเรือมาใช่ไหมสมัยก่อน แต่ตอนนี้เขา colonize กันด้วยไซเบอร์เขา colonize กันด้วย เอ ไอ ถ้าคุณฟัง ซี อี โอ ของ NVIDIA เขาบอกว่า National Resource ของประเทศต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่แร่ธาตุหรือน้ำมัน แต่มันเป็น Data ของคนในชาติ